สรุปวิธีขอวีซ่าออนไลน์ก่อนเข้าไทยแบบเข้าใจง่าย ครับ อันนี้คือ เป็นการขอออนไลน์นะ ก่อนจะมาไทยเพราะว่ามาอยู่ในไทยแล้วขอออนไลน์ไม่ได้ครับ ก็ เป็นการยื่นวีซ่ากับสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่ หรือถ้าประเทศไหนไม่มีก็เป็นสถานทูตไทยที่รับผิดชอบที่อยู่ประเทศข้างเคียง ทีนี้มันเป็นการขอออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ thaieVisa.go.th นะ ซึ่งเพื่อนๆดูลิงก์ได้ที่ใต้วิดีโอครับ ก็เป็นการขอออนไลน์ทั้งกระบวนการ คือหมายความว่าเรากรอก แบบใบสมัคร เราอัปโหลดเอกสารใช้กล้อง มือถือนี่แหละ ถ่ายรูปเอาเสร็จแล้วก็อัปโหลดขึ้นไปเลย แล้วก็จ่ายค่าวีซ่า แล้วก็ สถานทูตตัดสิน แล้ววีซ่าส่งมาทางอีเมล ไม่ต้องส่งพาสปอร์ตไปสถานทูต เมื่อก่อนอาจจะต้องส่งไปรษณีย์หรืออาจจะต้องเดินทาง เดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ทุกประเทศ ย้ำว่าทุกประเทศในโลกนี้ ก็ขอแบบเดียวกัน ถ้าจะขอวีซ่า ก็คือขอผ่านนี่เลยเว็บไทย eVisa นี่เลย ครับ ทีนี้ออฟก็จะมาให้ภาพรวมแบบ คือเหมือนไปทีละ step อะก็คือฟังตรงนี้ปุ๊บโอ้มันก็แค่นี้เองนะก็ทำเองก็ได้ ขอออนไลน์ก่อนมาอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เหมาะกับคนที่จะขอวีซ่าอะไร ก็ จริงๆประเภทวีซ่ามีเยอะมากเลยนะ แต่ว่าหลักๆที่ออฟพูดประจำก็จะมีวีซ่าท่องเที่ยวนะครับสำหรับประเทศที่ไม่ได้ฟรีวีซ่า หรือคนที่อยากจะ mix กันระหว่างวีซ่าท่องเที่ยวกับฟรีวีซ่าเพื่อให้อยู่ไทยได้นานขึ้นก็แล้วแต่ก็ขอก่อนมาวีซ่าท่องเที่ยว Tourist TR หรือว่าคนที่เป็นคู่สมรสหรือเกษียณก็เป็น Non O แล้วก็มีวีซ่า DTV ครับDestination Thailand Visa ก็ขอผ่านอันนี้ได้ ซึ่งก็คือขอออนไลน์เท่านั้นด้วยสำหรับวีซ่า DTV ครับทีนี้ขั้นตอนก็คือว่าโอเคเข้ามาในเว็บไซต์ที่ thaieVisa.go.th นะครับ เสร็จแล้วก็สมัคร ID ก่อนสมัคร ID ปุ๊บ คือจริงๆมีวิดีโอที่แบบทำบนหน้าจอให้ดูอยู่แล้วแต่อันนี้คือเป็นภาพรวมนะ ก็คือไปค้นใน gonoguide.com หรือว่า YouTube GoNoGuide ก็จะเจอนะครับ ทีนี้คือ อันแรกก็สมัคร ID ก็ไม่ได้มีอะไรก็แค่ตั้งอีเมล แล้วก็ตั้งรหัสผ่าน เพราะว่าเดี๋ยววีซ่าก็จะส่งไปที่อีเมลนี้นะ ฉะนั้นล็อกอินที่เราจะสมัครเนี่ยก็ต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง พอเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็ กดเริ่มต้นเลยนะครับ apply visa เลยเสร็จแล้วก็เขาก็จะมีให้เลือกนะ ประเทศมีให้เลือกประเทศสองรอบนะ ประเทศอันแรกก็คือประเทศที่เราถือพาสปอร์ตอยู่ ก็ถ้าใครมีหลายพาสปอร์ตก็จะเอาพาสปอร์ตเล่มไหนเข้าไทยนะ <laughs> ก็อันนั้นแหละครับ แล้วก็ อัน ตอนเนี้ย เรา location น่ะ เราอยู่ที่ไหน ครับแต่ว่าทีนี้การจะขอออนไลน์เนี่ยคือจะต้องขอในขณะที่ตามหลักการนะขอในขณะที่เราอยู่ประเทศตัวเองเท่านั้นนะครับถ้าถามสถานทูตเขาก็จะบอกแบบนี้ถ้าใครจะขอในขณะที่ตัวเองอยู่ประเทศอื่นเนี่ยก็คือจะต้องมีแบบเหมือนใบอนุญาตทำงานหรือว่า resident permit ประเทศนั้นน่ะ ก็ถึงจะขอได้นะฉะนั้นก็ควรจะขอในขณะที่เราอยู่ประเทศตัวเองนะครับ คือสถานทูตเขาจะบอกแบบนั้นเป็นตามหลักการ ครับแล้วก็ ถัดมาก็คือเลือกสถานทูตด้วยนะจะขอกับสถานทูตไหนซึ่ง ส่วนมากเขาก็จะฟิกมาอยู่แล้ว ก็คือไม่ได้ให้เราเลือกแต่บางประเทศน่ะมีสถานทูตไทยหลายแห่งอย่างเช่นอเมริกาเยอรมนี จีนญี่ปุ่นอย่างนี้อเมริกามี4ที่เยอรมนีมี3ที่จีนมีเป็น10ญี่ปุ่นมี2ที่มั้งก็คือจะต้องเลือก สถานทูตให้ถูกต้องกับเขตที่เราอยู่ด้วยนะฉะนั้นก็อ้างอิงตามที่อยู่ที่เราจะกรอกเลยเรากรอกที่อยู่ไหนก็ต้องเอาสถานทูตที่จะพิจารณาวีซ่าเนี่ยให้ตรงด้วย ถ้าไม่แน่ใจก็ถามไปก่อนเนี่ยเราอยู่ตรงเนี้ยขอผ่าน สถานทูตตึ๊ดๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ครับก็คือหาอีเมลสถานทูตถามไป แล้วก็ เลือกประเภทวีซ่านะซึ่ง ก็จะแบ่งออกเป็นว่าถ้าท่องเที่ยวคือ tourist TR ก็เลือกประเภทท่องเที่ยวเลยจบ ครับถ้าเกิดว่าเป็น คนอยู่ยาว non immigrant type O หรือเราเรียกย่อๆว่า non O มีหลายประเภทมาก แต่ว่าหลักๆก็คือเกษียณก็คือต้องเลือกคำว่า retirement นะ เป็นคำว่า retirement เลยนะ แล้วก็ถัดมาคือครอบครัวเอาก็จะเรียกเป็นจริงๆมันเรียกได้หลายแบบมากเรียกคู่สมรสก็ได้จะเรียก ถ้ากรณีไปอยู่กับลูกที่เป็นชาวไทยก็ติดตามบุตรก็ได้ ฉะนั้นก็แต่โดยรวมเขาจะใช้คำว่าครับต้องเลือกอันนี้เลยนะ to stay with Thai family more than 60 days ก็คือเพื่อไปอยู่กับครอบครัวชาวไทยมากกว่า60วัน ครับก็คือ non O อ่ะจะได้ระยะเวลาเบื้องต้น90วันก่อนแล้วหลังจากนั้นก่อนจะครบ90ก็ไปขออยู่ต่อฉะนั้นเขาก็เลยเป็น วีซ่า90วันไงก็คือตรงเนี้ย to stay with Thai family more than 60 days คู่สมรสติดตามบุตรก็คือใช้อันนี้เลย แล้วก็ส่วน DTV ก็เลือกคำว่า Destination Thailand Visa เลย ครับก็คือจะเป็น Tourist TR Non-Immigrant Type O หรือว่า Destination Thailand Visa ก็เลือกหมวดให้ตรงเพราะว่าถ้าเลือกผิดประเภทขึ้นมา มีปัญหาแน่นะครับก็คือหน้านี้หน้ากลายเป็นหน้าที่สำคัญที่สุดแล้ว <laughs> ว่าเลือกสถานทูตให้ถูกเลือกหมวดวีซ่าให้ถูกด้วยครับแล้วก็ที่เหลือก็นิดหน่อยว่า เป็น single multiple อะไรเงี้ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นซิงเกิลหมดบังคับอยู่แล้ว ยกเว้นท่องเที่ยวอาจจะมีให้เลือก multiple บ้างแต่มันยาก ก็ท่องเที่ยวก็ส่วนใหญ่จะเลือกเป็นซิงเกิล ค่าธรรมเนียมถูกกว่า เกณฑ์ เรื่องของเอกสาร ง่ายกว่า แล้วก็หน้าถัดมานะครับก็ เป็นการกรอกข้อมูลแล้วแต่ว่าอันดับแรกคือจะต้องอัปโหลดรูปพาสปอร์ตก่อน ก็เนี่ยเวลาแนะนำนะเวลาถ่ายรูปอ่ะถ่ายให้กล้องมันนิ่งๆชัดๆหน่อย เพราะว่าถ้าเราถ่ายรูปไม่ชัดเนี่ยนะ บางคนนี่ถ่ายเอียงมากเลยคือเอาเอกสารไปวางไว้สักไกลเสร็จแล้วค่อยถ่ายอย่างเงี้ยคือแบบว่าตั้งให้รูปมันตรงๆหน่อยอ่ะ ครับก็ทำไม่เป็นก็ให้เนี่ยลูกหลานคนข้างๆทำให้ก็ได้เพราะว่าถ้ารูปมันไม่ชัดเนี่ยเดี๋ยวสถานทูตก็ขอใหม่ก็คือเขาจะขอมาทางอีเมลนะเขาไม่โทรมานะ เขาจะขอมาทางอีเมลเราก็ต้องส่ง เอามาอัปโหลดในระบบถ้าเอกสารมันขาด แล้วอย่างเช่นพาสปอร์ตไม่ชัด ก็ต้องใช้เวลาพิจารณานานขึ้น ครับก็แล้วถัดมาก็คือรูปถ่าย ซึ่งอันนี้ไม่ต้องไปถ่ายที่ไหนนะ เอากล้องถ่ายเองได้เลยแต่ว่า ขอ background อ่ะเป็นสีขาวเนี่ยเหมือนสีกำแพงเขาเนี่ย สีขาวเนี่ย ขอเป็นสีขาว หรือสีเทาก็ได้ก็คือเป็น background สีเดียวแล้วก็ถ่ายหน้าชัดๆให้เห็นหน้าสว่างก็คือเอามาอัปโหลดเองเลยเขาก็จะมี แจ้งว่า ถูกต้องโอเคแล้วหรือต้องไปแก้ใหม่ถ้าโอเคแล้วก็จะ ขึ้นเตือนเป็นขึ้นแจ้งเป็นสีเขียว ครับถ้าไม่โอเคก็เป็นสีส้ม ที่เหลือก็คือกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ต ก็เอาพาสปอร์ตมากางก็กรอกไปเลยจริงๆเขาจะมีระบบเติมข้อมูลให้ตอนที่อัปโหลดรูปพาสปอร์ตอยู่แล้วถ้าเกิดว่ายังไงก็ตรวจดูอีกรอบหนึ่งก่อนบางทีมันเติมผิด คือจะเติมข้อมูลตามพาสปอร์ตให้เราอัตโนมัติแต่อาจจะมีการผิดพลาดโดยเฉพาะ <laughs> ชื่อครับชื่อ ถ้าเกิดใครที่ชื่อเรียบง่าย ไม่มีอะไรผิดปกติก็ แล้วไป พวกชื่อสั้นๆส่วนใหญ่จะโอเคแต่ว่า คนที่มีปัญหาคือชื่อแบบชอบมีอักขระพิเศษอะไรอย่างเงี้ย พวกนอร์ดิกอ่ะชอบมีจังเลย ก็คือพวกกลมๆหรือขีดๆอะไร บนตัวชื่อ ครับก็เนี่ยนอร์เวย์เนี่ยประจำนะครับที่เคยมาให้GoNoGuideทำวีซ่าให้ ก็ อันเนี้ยต้อง ระวังที่มีอักขระพิเศษมีอะไรกลมๆขีดๆหรืออะไรอยู่ในชื่อ ที่ผิดปกติอ่ะก็คือจะเพราะว่าเขาจะให้สะกดตามหลักภาษาอังกฤษ ฉะนั้นก็ต้องไปเช็คในเว็บสถานทูตหรือถามสถานทูตไปเลยว่าเนี่ยชื่อเราแบบเนี้ยให้กรอกว่าอะไรเพราะว่าถ้ากรอกหมายถึงชื่อใครมีอักขระพิเศษแล้วกรอกผิดเนี่ยวีซ่าโดนปฏิเสธทันทีเพราะเขาถือว่าชื่อจะต้องตรงกันกับพาสปอร์ตไง ครับฉะนั้นระวังเรื่องชื่อถ้าใครมีอักษรพิเศษนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรจบ แล้วก็ โอเคกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตถัดมากรอกที่อยู่กรอกอาชีพกรอกรายได้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นเกษียณเนี่ยง่ายมากเลยเลือก retire เสร็จแล้วก็ต้องใส่รายได้ว่าปีละเท่าไหร่ ครับแล้วก็ ก็คือต้อง ตรงกับเอกสารการเงินที่เราจะส่งนะ ครับแล้วก็หน้าถัดมาก็คือกรอกข้อมูลการเดินทาง ก็ ถ้าซื้อตั๋วไปแล้วซึ่งไม่ได้แนะนำนะ <laughs> แต่เกิดว่าใครบังเอิญซื้อตั๋วไปแล้วคือ จริงๆแล้วแนะนำว่าให้ทำล่วงหน้า สักเดือนหนึ่งหรือมากกว่านั้น แล้วค่อยซื้อตั๋ว แต่บางคนชอบซื้อก่อนแล้วค่อยมาขออะไรเงี้ยก็งั้นก็เอาให้ตรงกับตั๋วที่เราจะจองนั่นแหละวันเดินทางถึงไทยบางทีเดินทางข้ามวันอะไรอย่างนี้ต้องเป็นวันถึงไทย ครับแล้วก็วันออกจากไทย ก็มีคนแย้งเอ้า ก็จะอยู่ถาวรเลยแล้วจะกรอกวันออกยังไงก็ตามประเภทวีซ่าของเราอ่ะก็ถ้าเป็น tourist ท่องเที่ยวอ่ะ tourist TR ก็คือได้60วันเบื้องต้นใช่ไหมไม่รวมต่ออายุนะวันตรงนี้ไม่รวมต่ออายุบางคนบอกจะอยู่6เดือนท่องเที่ยว อันนี้คือ6เดือนคือไว้ทีหลังจะทำไงก็แล้วแต่แต่ว่าเอาตามประเภทวีซ่าก่อนคือ อย่างท่องเที่ยวก็60วัน ถ้าเกิดเป็น non O ก็90ก่อนไม่รวมต่ออายุ เขาจะไปรู้ได้ไงเราจะอยู่สักกี่ปี ถ้าเกิดเป็น DTV ก็6เดือน ครับฉะนั้น วันกลับเนี่ยถ้าไม่กรอกไม่ได้ไงระบบไม่ให้ผ่าน แล้วก็ถัดมาก็ที่อยู่ในไทยก็จะแบ่งเป็นว่า ถ้าท่องเที่ยวจริงๆก็คงจะเป็นโรงแรมอยู่แล้วแต่ อยู่อพาร์ตเมนต์ก็เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เช่าแต่ส่วนใหญ่นะก็เป็นพักบ้านคนไทยอยู่แล้วใช่ไหม ก็เลือกเป็น private accommodation ก็ที่อยู่ส่วนตัวไงเขาจะมีให้เลือก hotel อื่นๆจำไม่ได้ละแล้วก็มี private accommodation ด้วยส่วนใหญ่ก็เลือกอันนี้ ครับแล้วก็จะถามว่าชื่อที่อยู่ชื่ออะไรก็ชื่อของ คนเชิญนั่นแหละ คนเชิญคือหมายความว่าถ้าเราไปอยู่บ้านคนไทยก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับใครอ่ะอยู่กับคู่สมรสอยู่กับแฟนอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ชื่อคนนั้นแหละชื่อเจ้าบ้านอ่ะเพราะว่าเราจะต้องส่งหลักฐานเจ้าบ้านด้วยไงชื่อเจ้าบ้านที่เราจะไปอ่ะเป็นใครก็ได้นะเอาเข้าจริง ตรงนี้เขาไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นเพราะว่าบางคน เป็นแฟนกันหรือบางคนไม่ได้ ทั้งสามีภรรยา <laughs> ไม่ได้อยู่ไทยทั้งคู่แล้วจะเอาชื่อใครก็เอาชื่อของเจ้าบ้านไงใครเป็นเจ้าบ้านน่ะที่เราจะส่งทะเบียนบ้านแหละคนนั้นแหละ ครับชื่อตามบัตรประชาชนเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ที่อยู่ตึ๊ดๆครับแล้วก็ จบการกรอกสุดท้ายก็คืออัปโหลดเอกสารเห็นไหมกรอกแค่นี้เอง อัปโหลดเอกสารก็ นิดหน่อยเองจริงๆแล้วไม่เยอะเลย ครับก็จะมี เอกสารที่แสดงว่าเราสามารถขอวีซ่าประเทศนั้นได้ ก็คืออย่างเช่นบัตรประชาชนบัตร ID บัตร ID card Resident Permit Driving License บัตรใบขับขี่อ่ะ ก็อะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าเนี่ยมีบัตรอะไรสักอย่างของประเทศนั้นอ่ะไม่ได้ซีเรียสหรอก ครับส่วนใหญ่จะอัพเป็นID card บัตรประชาชนไป หรือบางคนก็เป็นใบขับขี่ก็ได้อยู่ หรือเอกสารอะไรที่ไม่เข้าพวกอ่ะส่วนใหญ่ออฟจะมาอัพในหมวดนี้เลยเพราะว่าช่องอัพมันน้อยเหลือเกิน แล้วก็ อันนี้แล้วแต่ประเภทวีซ่านะแต่เราพูดรวมๆนะ ก็คือหลักฐานที่พัก ก็ถ้าอยู่โรงแรมก็ใบจองโรงแรม ส่วนมากเป็นคนท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อยู่บ้านคนไทยก็คือเรียกรวมๆว่าเอกสารเชิญอย่างเช่นบัตรประชาชนของเจ้าบ้านครับถ่ายมาชัดๆนะไม่ชัดเดี๋ยวเขาขอใหม่ รูปทะเบียนบ้านหน้าแรกกับหน้าที่มีชื่อเจ้าบ้าน แล้วก็ จริงๆก็แค่นั้นแต่ถ้าจะเพิ่มอีกก็ จดหมายเชิญก็ได้นะเขียนภาษาไทยสั้นๆน่ะว่าจะเชิญ ใครเชิญนายคนนี้มาค้างที่บ้านแล้วรับรองว่าเขาจะกลับประเทศแน่นอนอะไรอย่างนี้ ก็เขียนแค่สั้นๆก็ได้ส่วนมากก็ถ้ามาให้ออฟทำออฟก็จะทำจดหมายเชิญภาษาอังกฤษไปครับเพื่อความชัวร์ ครับแล้วก็ หลักฐานที่พักนะไปแล้วแล้วก็หลักฐานการเงิน ซึ่งอันนี้ก็ตามประเภทวีซ่าอีก ครับก็ถ้าท่องเที่ยวก็ไม่เท่าไหร่นะไม่กี่หมื่น ครับก็ไม่ได้ส่วนใหญ่ท่องเที่ยวไม่ได้ระแวงเรื่องการเงินเลยน้อยมากฉะนั้นก็ผ่านอยู่แล้วเรื่องของการเงินครับถ้าเกิดเป็นนอนโอก็คู่สมรสก็เท่าไหร่ 400,000 ถ้าเกิดเกษียณก็ 800,000แต่ว่าใช้เรื่องของรายได้ก็ได้นะทั้งทุกประเภทวีซ่าเลย ครับอ๋อ DTV 500,000 นั่นแหละ ดีแต่ว่าเอาอย่างอื่นก่อนนะ ท่องเที่ยวกับนอนโอเป็นรายโชว์รายได้ได้นะครับถ้าคู่สมรสก็เดือนละ 40,000 รายได้นะใบแสดงรายได้หรือเงินเกษียณแต่ถ้าเกิดว่า เกษียณก็ 65,000 อย่างนี้ ครับแล้วก็ท่องเที่ยวก็มายังไงก็เอาตามนั้นเลย ส่วน DTV เขาฟิกว่าจะต้องเป็นบัญชีธนาคารเท่านั้นแล้วก็มีเงินในนั้น 500,000 ครับซึ่งเอกสารทั้งหมดนะก็เป็นเอกสารของประเทศนั้นได้เลยก็คือเป็นภาษาอะไรก็เอาอันนั้นเลยครับไม่ สถานทูตเขาอยู่ประเทศนั้นอยู่แล้วเขาก็อ่านออก ครับแล้วก็เอกสารอื่นๆตามประเภทวีซ่าอย่างเช่นคู่สมรสก็ทะเบียนสมรสติดตามบุตรก็สูติบัตร ของบุตรหรือว่า ใบรับรองการทำงานก็กรณีเป็น DTV อย่างนี้ ซึ่งสถานทูตไทยบางประเทศเขาอาจจะมีเอกสาร ร้องขอที่เพิ่มเติมเข้ามาอีก ครับแต่ส่วนมากก็คือเท่าที่เอาพูดมา สุดท้ายก็ กดส่งไปซึ่งจะไม่สามารถกลับมาแก้ได้แล้วนะฉะนั้นจะต้อง ตรวจให้ครบถ้วนก่อนใบสมัครกรอกเสร็จกรอกถูกหรือยังแล้วก็อัปโหลดเอกสารครบถ้วนไหมซึ่งเอกสารเนี่ยจะอัพก็แนะนำให้เอารูปมาต่อกันแล้วค่อยอัพไปเพราะว่ามันอัพได้แค่ไฟล์เดียวต่อหนึ่งหมวดเท่านั้นเอารูปมาต่อกัน ครับหรือทำเป็น PDF ก็ได้นะแล้วก็อัพขึ้นไป ครับเสร็จแล้วก็กดส่งแล้วก็จะต้องจ่ายค่าวีซ่าแล้ว ครับก็ต้องจ่ายผ่านบัตร ATM หรือบัตรเครดิตก็ได้ เสร็จแล้วก็จะได้ใบเสร็จมา โอเคก็คือจบหน้าที่เราแล้วที่เหลือก็ รอสถานทูตอนุมัติวีซ่า ซึ่ง ส่วนมากก็จะ ประมาณ10 ถึง 14 วันหรืออย่างมากไม่เกิน21วัน ครับก็จะมีวีซ่าส่งมาทางอีเมลฉะนั้นก็ยังไงก็เว้นระยะเวลานิดนึงขอล่วงหน้านิดนึงนะครับ ประมาณสัก3 สัปดาห์หรือว่า1เดือนอะไรอย่างเงี้ยขอล่วงหน้านิดนึง ครับเสร็จแล้วก็ได้วีซ่ามาเป็นไฟล์แนบทางอีเมลนะแล้วก็ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในมือถือ แนะนำให้ปริ้นเพราะว่า เวลามาดำเนินการอะไรในไทยอ่ะอย่างเช่นจะเอานอนโอมาเปิดบัญชีธนาคารเนี่ยก็จะได้โชว์เขาได้เลยไง จะได้ให้เขาถ่ายสำเนาไปได้เลยไงถ้าเก็บไว้ในมือถืออ่ะปริ้นกันยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับโอเคครับก็สรุปโดยรวมคือ ไม่ยากก็คือกรอกทุกอย่าง ทางออนไลน์อัปโหลดเอกสาร แล้วก็จ่ายค่าวีซ่าทางออนไลน์เสร็จแล้ววีซ่าส่งมาทางอีเมลแล้วก็เอาวีซ่านั้นติดตัว แจ้งตม.ด้วยเวลาเข้าไทย นะครับโอเคก็เกิดเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยนะครับก็ถามทางคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็เช็ครายละเอียดทุกอย่างได้ที่ใต้วิดีโอนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ